เช่นเคยคลิปนี้จะมาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางคืนนะว่าจะมีข้อห้ามอะไรบ้าง ห้ามใช้อักษรอะไร ห้ามใช้ตัวเลขอะไรสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนอ่ะไม่รอช้าไปดูกันก่อนเลยก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับอาจารย์บ้านๆตัวน้อยๆคนนี้ <laughs> โอเคไปดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาเป็นคลิปของวันสุดท้ายก็คือวันพุธกลางคืนนะพุธกลางคืนมีพลังก็คือเลข8เลข8จะเป็นดาวราหูหรือคนเกิดพุธกลางคืนจะเป็นคนธาตุลมนะมีพระมีเทพอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีพระเป็นปางป่าเรไรเทพประจำวันก็คืออสุรินเทพบุตรส่วนคนเกิดวันพุธกลางคืนมักเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงมีไหวพริบมีสตินะมีไหวพริบดีชอบอบายมุขทำธุรกิจสีเทาๆจะเจริญรุ่งเรืองได้เงินดีมีโชคมีลาภชอบท่องเที่ยวชอบดื่มชอบสังสรรค์เข้าสังคมนะนี่คือคนเกิดวันพุธกลางคืนคนเกิดวันพุธกลางคืนจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หงุดหงิดเป็นคนกล้าได้กล้าเสียมักเจออุปสรรคต้องต่อสู้แต่ก็ไม่เคยเกรงกลัวนะสำหรับคนวันพุธกลางคืนมั่นใจตัวเองส่วนคนวันพุธกลางคืนอักษรที่ห้ามใช้บอยไม้ปอปลาพอพึ่งฝอฝาพอพานพอฟันพอสำเภามอม้าเป็นกาลกินีทั้งหมดเลยนี่คืออักษรห้ามใช้ในการตั้งชื่อส่วนตัวเลขก็คือเลข5เป็นเลขกาลกินีสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนห้ามใช้ห้ามมีในเบอร์มือถือจะติดต่องานจะค้าขายออนไลน์ที่ใช้เบอร์มือถือติดต่องานต่างๆนานาสิ่งโซเชียลห้ามมีเลข5ถ้าไม่มีเลข5จะทำอะไรจะเจริญรุ่งเรืองติดต่องานจะราบรื่นส่วนวันพุธกลางคืนจะมีพระประจำวันก็คือปางป่าเรไรมีเทพประจำก็คืออสุรินเทพบุตรอสุรินเทพบุตรเป็นเทพอสูรสร้างโดยพระศิวะนะสร้างโดยพระศิวะได้นำหัวกะโหลกนะหัวกะโหลกอสูรหัวกะโหลกผีมาบดรวมกันแล้วห่อด้วยผ้าสีดำเสกด้วยน้ำมนต์พรมด้วยน้ำอมฤตเสกด้วยพระคาถากลายเป็นพระราหูมีร่างกายออกไปทางสีดำมีเครื่องประดับกายออกสีดำเทามีพาหนะคือครุฑนะนี่คือเทพประจำวันของคนเกิดวันพุธกลางคืนคนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีบทสวดบูชาพระบูชาเทพบูชา12จบตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวคำว่าพระพุทธปัตทูธรรม วะคะท่องแบบนี้ไปเลย12จบนี่คือครูบาอาจารย์ประจำวันของคนเกิดวันพุธกลางคืนสองสิ่งนี้กราบไหว้บูชาเป็นประจำทุกวันทุกวันหรือจะมีเวลาว่างตอนไหนก็ได้กล่าวคำบูชา12จบนะครับนี่คือของคนเกิดวันพุธกลางคืน นะครับนั่นคือของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็คือวันสุดท้ายนะในทุกๆวันที่กล่าวมาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันพฤหัสศุกร์เสาร์และพุธกลางคืนสวดบูชาเทพประจำวันพระประจำวันเลยทุกๆวันตามจบเลยแต่ละวันมีกี่จบก็ท่องไปทุกวันชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายขึ้นติดต่อธุรกิจการค้าการขายจะดีครอบครัวจะอบอุ่นนั่นคือเป็นการบูชาครูบาอาจารย์ประจำวันที่ถูกวันถูกเวลานะเพราะเป็นวันเกิดของแต่ละบุคคลท่องเลยเป็นประจำท่องเป็นประจำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินปากไปเองนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเคล็ดลับดีๆสำหรับ8วันผมอาจารย์เชษฐ์ภูศรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนใครจะมารับชมไม่รับชมไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังมีคนชมนะก็ให้กำลังใจตัวเองไปให้กำลังใจตัวเองไปนะแล้วก็ต้องมีสักวันที่เราจะสำเร็จทำมันต่อไปสวัสดีครับ